สวัสดีและทักทายยามเช้าค่ะ เช้านี้ก็พาทุกคนมาดูดอกไม้ที่เราปลูกเองนะจ๊ะ นี่คือดอกไม้ในบ้านของเราค่ะ มีหลากหลายชนิดปลูกรวมๆกัน ที่กำลังจะขึ้นมาให้ได้ชมก็มีอีกเยอะเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกทิวลิป ดอกทิวลิปสีแดง อันนี้แดงอมส้มสดใส อันนี้เขากำลังจะโผล่ออกมาให้ได้ชมนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกเฟรชเชียที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ หอมละมุน ชอบมากเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าสีอะไรนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาแบบสีรวมนะคะทุกคน แล้วแต่เขาจะออกมาให้ได้ชมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นดอกสีม่วงสวยๆ ปีนี้ออกมาหลายดอกเยอะเลย ฝั่งนี้ก็มีนู่นก็มีค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นทิวลิปดอกใหญ่ พาไปดูข้างในว่ามีอะไร ข้างในก็จะมีเกสรแบบนี้นะคะ ดอกใหญ่เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีแดงสดใสนะคะ แดงอมส้มสดใสมากเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นดอกดารารัตน์แต่ว่ามีหลายกลีบหลายชั้นเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์ให้ดูเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสีเหลือง เหลืองสวยเลยค่ะ ที่กำลังจะออกมานี่ก็จะเป็นสีแดงนะคะ เริ่มแล้วค่ะความสวยความงามเริ่มมา นี่ก็จะเป็นดารารัตน์หลายๆสี ส่วนนี้ก็จะเป็นสีเดียว แต่สวยค่ะ สวยมากๆ สีเหลืองสดเลยนะคะทุกคน บางทีถ่ายรูปอาจจะได้สีไม่ตรงปกเนาะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นพุ่มพวงแบบนี้จ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นดอกเล็กนะคะ แต่จะเป็นพุ่มเป็นพวง มาแบบนี้เลยจ้ะ หลายๆดอกในช่อเดียวเนาะ ข้างหลังก็มีนะคะกำลังจะออกดอกนะคะ ข้างหลัง ข้างหน้าก็มีค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้กำลังจะออกดอก ส่วนนี้ก็งอลงมานี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรอะทิวลิปเนาะ งอลงมาตรงนี้ อุ้ยมีหลายดอกให้ดูเลย อันนี้คือแปลงที่อยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน แปลงก็ไม่ใหญ่มาก แต่เราก็รวมดอกไม้ไว้เยอะเหมือนกัน ดอกไม้ในช่วงของฤดูเนาะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิ เราก็จะลงพวกนี้แหละที่เป็นทิวลิป เป็นดารารัตน์ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ดอกเฟรชเชีย ดอกเฟรชเชียก็จะมีหลายหลายช่อเหมือนกันนะคะทุกคน จะพามาดู นี่ก็จะเป็นเฟรชเชียที่กำลังจะออกดอกให้เราได้ชื่นชม มีหลายกิ่งหลายช่อเหมือนกันค่ะ แล้วก็ลงดอกอะไรอ่ะ นู่น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเขาก็จะเป็นดอกสีขาวๆ จะพาไปชม นี่เขาก็จะเป็นดอกอย่างนี้นะคะ นี่คือช่วงฤดูของใบไม้ผลิ ส่วนช่วงฤดูของดอกที่จะเป็นดอกของฤดูต่อไป เราก็ลงเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ